สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบแปด กันยายนว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีกนัดที่สี่ นครปฐมเอาชนะอุทัยธานีไป สองประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในส่วนไทยพรีเมียร์ลีก อันดับหนึ่ง แบงคอกยูไนเต็ด สี่นัด สิบ แต้ม ตามมาด้วยอันดับสอง บุรีรัมย์ สี่นัด สิบ แต้ม อันดับที่สาม การท่าเรือ สี่นัด สิบ แต้ม อันดับที่สี่ เชียงราย สี่นัด สิบ แต้ม อันดับที่ห้า บี จี ปทุม สี่นัด แปด แต้ม อันดับที่หก นครปฐม สี่นัด แปด แต้ม อันดับที่เจ็ด ชลบุรี สี่นัด ห้า แต้ม อันดับที่แปด ประจวบ สี่นัด ห้า แต้ม อันดับที่เก้า ราชบุรี สี่นัด สี่ แต้ม อันดับที่สิบ สุโขทัย สี่นัด สี่ แต้ม สิบเอ็ด โปลิศเทโร สี่นัด สี่ แต้ม สิบสอง ขอนแก่น สี่นัด สาม แต้ม สิบสาม ตราด สี่นัด สาม แต้ม สิบสี่ เมืองทอง สี่นัด หนึ่ง แต้ม สิบห้า ลำพูนวอริเออร์ สี่นัด ไม่มีแต้ม และอันดับที่สิบหก อุทัยธานี สี่นัด ไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดที่ห้า นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ เสมอกับด้านเบิร์นลี่ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีก อันดับหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้านัด สิบห้า แต้ม ตามมาด้วยอันดับสอง สเปอร์ ห้านัด สิบสาม แต้ม อันดับที่สาม ลิเวอร์พูล ห้านัด สิบสาม แต้ม อันดับที่สี่ อาร์เซนอล ห้านัด สิบสาม แต้ม อันดับที่ห้า ไบรตัน ห้านัด สิบสอง แต้ม อันดับที่หก เวสต์แฮม ห้านัด สิบ แต้ม เจ็ด แอสตันวิลล่า ห้านัด เก้า แต้ม แปด นอตติงแฮมฟอเรสต์ ห้านัด เจ็ด แต้ม เก้า คริสตัลพาเลซ ห้านัด เจ็ด แต้ม สิบ ฟูแล่ม ห้านัด เจ็ด แต้ม สิบเอ็ด เบรนท์ฟอร์ด ห้านัด หก แต้ม สิบสอง นิวคาสเซิล ห้านัด หก แต้ม สิบสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้านัด หก แต้ม สิบสี่ เชลซี ห้านัด ห้า แต้ม สิบห้า บอร์นมัธ ห้านัด สาม แต้ม สิบหก วูฟแฮมป์ตัน ห้านัด สาม แต้ม สิบเจ็ด เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้านัด หนึ่ง แต้ม สิบแปด เอเวอร์ตัน ห้านัด หนึ่ง แต้ม สิบเก้า เบิร์นลี่ สี่นัด หนึ่ง แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ ลูตันทาวน์ สี่นัด ไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก มัมบี้ซิตี้พ่ายกับทางด้านนาซาจาไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ออคาวานนะครับ เสมอเซบาฮานไป สอง ประตูต่อสอง อันไฟซาลีพ่ายให้กับทางด้านของนาซาไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง อันฮีลาสนะครับ เอาชนะทางด้านของโอมาลิสไป สาม ประตูต่อศูนย์ อันซาร์เสมอซาจาไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และอันฮีลาสนะครับ เสมอกับทางด้านของนาเบอร์ฮอฟนะครับ ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของทางด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่สี่ ซาแลนิตาน่าพ่ายกับหน้าโตริโนไป ศูนย์ ประตูต่อสาม และเวโรนาเสมอโบโลญญา ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี อันดับหนึ่งอินเตอร์มิลานสี่นัดสิบสองแต้ม ตามด้วยอันดับสองยูเวนตุสสี่นัดสิบแต้ม อันดับสามเอซีมิลานสี่นัดเก้าแต้ม อันดับที่สี่เลเช่สี่นัดแปดแต้ม อันดับที่ห้านาโปลีสี่นัดเจ็ดแต้ม อันดับที่หกโฟซิโนเน่สี่นัดเจ็ดแต้ม เจ็ดโตริโน่สี่นัดเจ็ดแต้ม แปดฟิออเรนติน่าสี่นัดเจ็ดแต้ม เก้าเวโรน่าสี่นัดเจ็ดแต้ม สิบอตาลันตาสี่นัดหกแต้ม สิบเอ็ดโบโลญญาสี่นัดห้าแต้ม สิบสองโรม่าสี่นัดสี่แต้ม สิบสามเจนัวสี่นัดสี่แต้ม สิบสี่มอนซ่าสี่นัดสี่แต้ม สิบห้าลาซิโอสี่นัดสามแต้ม สิบหกอูดิเนเซ่สี่นัดสามแต้ม สิบเจ็ดซัสโซโลสี่นัดสามแต้ม สิบแปดกายารี่สี่นัดสองแต้ม สิบเก้าซาแลนิตาน่าสี่นัดสองแต้ม และอันดับที่ยี่สิบเอมโปลีสี่นัดไม่มีแต้ม ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนัดที่ห้ากรานาดาพ่ายกับนาคิโรนาสองประตูต่อสี่ สรุปตารางคะแนนในส่วนลาลิก้าสเปน อันดับหนึ่งเรอัลมาดริดห้านัดสิบห้าแต้ม ตามด้วยอันดับสองบาร์ซ่าห้านัดสิบสามแต้ม สามคิโรนาห้านัดสิบสามแต้ม สี่แอตเลติกบิลเบาห้านัดสิบแต้ม ห้าบาเลนเซียห้านัดเก้าแต้ม หกราโยวิกาโน่ห้านัดเก้าแต้ม เจ็ดแอตเลติโกมาดริดสี่นัดเจ็ดแต้ม แปดคาดิซห้านัดเจ็ดแต้ม เก้าเคตาเฟ่ห้านัดเจ็ดแต้ม สิบเรอัลเบติสครับห้านัดเจ็ดแต้ม สิบเอ็ดเรอัลโซซิดัดห้านัดหกแต้ม สิบสองซาซูน่าห้านัดหกแต้ม สิบสามบียาร์เรอัลห้านัดหกแต้ม สิบสี่อาราเบสห้านัดหกแต้ม สิบห้ามายอร์กาห้านัดห้าแต้ม สิบหกเซลตาบิโก้ห้านัดสี่แต้ม สิบเจ็ดเซบีย่าสี่นัดสามแต้ม สิบแปดกรานาดาห้านัดสามแต้ม สิบเก้าลาพามัสห้านัดสองแต้ม และอันดับที่ยี่สิบอามาเรียห้านัดหนึ่งแต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย บี อิตาลีนัดที่ห้า ซามโดเรียพ่ายกับด้านซิตาเดล่าไปหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศสนัดที่หก เกงกองเอาชนะอายักซิโอสามประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนนัดที่หก อันดอร่าเอาชนะเรอัลอูเวโดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์นัดที่ห้า เดอะกราฟสครับเอาชนะเฮลมอสปอร์ตไปสองประตูต่อหนึ่ง เอมเมนเอาชนะยองอูทักสองประตูต่อศูนย์ โคนิเกนเอาชนะยอง เอ พี เอส วี ไปสี่ประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี ไอโอเฟนเสมอเทนฮาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ท็อปออสพ่ายกับน่านนอร์ทเดสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และยองอักมาเอาชนะยองอาแจกไปห้าประตูต่อสอง โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ